อันไหนได้เท่าไหร่ 7:29 น.ถกเถียงกันเรื่องหวย3ตัว ทั้งที่ผมก็ไม่เคยมีความสนใจเลย ไม่น่าเชื่อเข้าไปตรวจสอบกดปึ้งปังเข้าไปล่าสุด000มีคนซื้อไป91ใบ
ค่ะ โอ้
เอาแรงบันดาลใจมาจากไหน
มาจากพี่ยุทธเนี่ยค่ะ
ไม่ ท่านผู้ชมกลับมาว่ากันต่อ เมื่อวานนี้อันเนื่องมาจากจริงๆมันเป็นก่อนหน้า มันมีคลิปแรกออกมาก่อนหน้าจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วท่านว.วชิรเมธีท่านบอกได้รับนิมนต์มาแล้วก็เป็นเพียงหยิกแกมหยอก
เป็นการแซว
สุดท้ายเนี่ยก็จะวกกลับเข้ามาหา คำสอนทางศาสนาอยู่ดีนี่ท่านปริญญา9นะชั้นสูงสุด
เอางี้
คลิปนี้ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ลูกจงไปฝึก ศิษย์คนหนึ่งที่ขายของก็ไม่เป็นช่วงโควิดบริษัทปิดกิจการสุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย สถานการณ์มันบีบให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะ คุณรวยได้ทุกคนนะฉะนั้น ถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลกคนจะรวยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตฉลาดแค่ไหนเวลาใครมาพูดอะไรก็นั่งฟังเวลาเราพูดสิ่งที่เรารู้แล้วแต่เวลาเราฟังเราได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนฉะนั้นการเป็นนักฟังคือประตูที่เปิดไปสู่ความสำเร็จนะ
เมื่อวานนี้
พระอาจารย์มีลูกศิษย์
มีการแชร์อีกคลิปหนึ่งอย่างเพจศาสดาเขาแชร์อีกคลิปหนึ่งแล้วระบุว่าอันนี้พีคกว่าเหน็บคนที่ไม่มาร่วมสัมมนาว่าดักดานอยู่กับที่
เวลาตัวเองจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้ นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้างเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปเขาที่แล้วก็ไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวด่าต่างหาก เนี่ย นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ นี่เป็นไม้กระดานต่อไป ให้คนเหยียบคนย่ำต่อไปเพราะคุณ fix mindset ทัศนคติแบบติดต่ำ ส่วนคนที่เขาจะรวยเนี่ยเขาจะถือคติ stay hungry stay foolish เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต จงหิวกระหายจงละไม้คนโง่ เวลาจนเนี่ยอธิบาย
ท่านผู้ชม คือมุมหนึ่งเนี่ย เป็นการไปเทศบรรยาย ที่ศูนย์ของดิไอคอนเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ที่มานั่งอยู่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในทีมอยู่ อันนี้อาจจะมองเรื่องติติงเรื่องความเหมาะสมแต่ก็มีบางคนมองว่า มีการเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่กับคนทั่วไป ก็จะหมายถึง ไปใช้ท่านวอเนี่ยมาดึงดูดคนทั่วไปหรือไม่อันนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ มันร้อนตรงที่เมื่อวาน ในช่วงหนึ่งของโหนกระแส คุณเดชากิติวิทยานันท์ พูดขึ้นมาตอนหนึ่งว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อจะไปแจ้งความพระ เพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์ ที่ไปใช้คำว่าอยากเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนมันก็ต้องดิไอคอน ซึ่งพระไตรปิฎกไม่มีสอน คุณหนุ่มกรรชัยพยายามจะบอกว่านี่พระนะ
เดี๋ยวบาปนะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
คุณเดชาแรงขึ้นอีก
ใช้เครื่องแบบหากินหรือไม่
แล้วก็อ้างว่ามีคนร้องเรียนว่าบริษัทขายตรง
รถเลิกด้านหมด ก็เป็นหน้าที่ของ
เชิญไปหลายบริษัทถ้าไม่จริงให้ชี้แจงออกมา
น้องผู้หญิงเนี่ย ก็ต้องไปชี้แจง
คุณกรรชัยก็บอกว่านี่คือบอสวอ
นะแต่ฟังแล้วมันน่าเห็นใจนะ ครับน่าเห็นใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่า
ระวังเขาฟ้องนะ
คุณเดชาก็บอกมาเลยมาที่โหนกระแส
อุปการะเลี้ยงดู ผมเชื่อว่า คณะกรรมการธุรกรรมของกกวน่า
แล้วก็ตั้งคำถามถึงสำนักงานพุทธศาสนา
ถ้ามีบันทึกหลังการหย่าเนี่ยก็
มหาเถรสมาคมทำไมยังนิ่งเฉย
ต้องไปเอาบันทึกหลังการหย่ามา
หรือว่าแสดงว่าเขาเส้นใหญ่หรือเปล่า
เอาประกอบ มันมีบันทึกหลังการหย่านะครับ
แล้วระบุซึ่ง
รถเลิกด้าน
ในมุมหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นการกล่าวหาว่ามีการส่งข้อมูลมาว่าเขารวยมาก
ก็เป็นหน้าที่ของ น้องผู้หญิงเนี่ย
แล้วก็ชอบอ้างประเรียนธรรม9ประโยค
แล้วก็พูดถึงไปยอ ตาลปัตรยังเป็นดิไอคอนสำนักพุทธปล่อยได้อย่างไร
มันเกินกว่าความเป็นพระสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ซึ่ง ไปฟังดูบางช่วงบางตอน
พระนี่ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมรวบรวมหลักฐานว่าอยากจะไปแจ้งความแล้วกัน เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้กิจของสงฆ์ไง
ฮะ
แต่อันนี้ค่าเทศมันแพงเห็นได้ข่าวล้านหนึ่งนะ
อุ้ยตายแล้ว
มีเดี๋ยวดูดิเนี่ยอะไรท่านเจ้าคุณอะไรวอวอเนี่ย
อะไร
บอสวอ
วอไหนวอ3วอ4อย่างเงี้ยเหรอ
ไปพูดได้ยังไงล่ะ
นี่พระวอเนี่ยเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวดูดิล้านนึงเนี่ยดูดิยืนยิ้มเลยดูดิเห็นไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนนะต้องดิไอคอน
นี่
แล้วในพระไตรปิฎกเขาไม่มีเคยมีสอนนะ
เป็นพระนะพระนะ
ใช้เครื่องแบบหา
เดี๋ยว บาปนะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
ใช้เครื่องแบบหากินหรือเปล่า
อุ้ยตายแล้ว
และถ้าที่ผมทราบมาเขาร้องเรียนเนี่ยมีบริษัทขายตรงเนี่ยเชิญไปหลายบริษัทจริงไหม
นั่นไง
ไม่จริงชี้แจงด้วย
จะบอกนี่คือบอสวอ
นี่แหละ ตัวดีเลย
อุ้ยพูดตัวดีเดี๋ยวก็ฟ้องนะเดี๋ยวถอดจีวรแล้วฟ้องนะ
ไม่กลัว มาเลยเจอกันที่โหนกระแสเลยสำนักงานพุทธศาสนายังนิ่งเฉย
อืม
รัฐมนตรีก็เฉย มหาเถรสมาคมก็เฉยแสดงว่าอะไรเขาเส้นใหญ่รวยมากนะ
ฮะ
รวยมากมีเงินมีทองเยอะ
พี่รู้ได้ไง
ก็มีคนเขาส่งข้อมูลมา
พี่เรียกเขาหรือท่าน
ฮะ
พี่เรียกเขาหรือท่าน
เขาแล้วเขาชอบอ้างปริญญา9ประโยคจริงๆเนี่ยปริญญา9ประโยคเนี่ยถ้าผมว่านะมันจะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรชอบนะ
อืม
ไม่ใช่ไป ยออะไรต่างๆตาลปงตาลปัดนะด้วย
ทำไม
โฆษณาเขาหมดเลยเหมือนมีส่ง
ตายตลปัดเป็นเดียคอน
วัดเวิร์ดต่างๆเดียไอคอนหมดอะ
โอ้ตาย
โอ้โห มันเกินกว่าความเป็นสงฆ์อะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์อะคุณไม่ต้องเขามีอะไรเขามีบอสกันบอสมินบอสแซมแล้ว3คนยังไม่พออีกเหรอ
อืม แล้วนี่บอสอะไร
นี่กับบอสวอ
โอ้ตาย
ท่านผู้ชม คุณเดชาบอกลักษณะที่ไปพูดเนี่ยมันคือการชวนลงทุน
ค่ะ
พรุ่งนี้รวยเป็นเศรษฐีต้องดิไอคอน
ส่วนเงินทำบุญที่โพสต์ว่าได้1 ล้านก็เหมือนกับค่าตัวการเป็นพรีเซนเตอร์
หมายถึงที่ไปมอบเงินทำบุญเนี่ยเหรอ
ถ่ายภาพเนี่ยมีคนดังๆร่วมด้วยเอาไปใช้โฆษณาหรือไม่
ก็ปรากฏว่าคุณเดชายืนยันว่าไม่ คุณหนุ่มบอกเดี๋ยวพระท่านฟ้องนะ
ทนายเดชาบอกกลัวไม่ฟ้องอะสิเพราะเราจะฟ้องเขาก่อนต้องตรวจสอบเป็นระดับเจ้าคุณต้องสอนให้ลดละเลิก ไม่ชอบที่ไปช่วยบริษัทพวกนี้แล้วทำให้คนยิ่งหลงเชื่อ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเพจจริงของอีซอขยี้ข่าวต้องใช้คำว่าเพจจริง คือมันมีหลักฐานตรงที่เขาเปิดมาก่อน เพียงแต่ว่าเพจปลอมเนี่ยกลายเป็นว่ามีผู้ติดตามมากกว่า
ค่ะ
โลกยุคนี้มันเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องใช้คำว่าเพจจริงของอีซอขยี้ข่าว แคปทัน เพราะว่าได้อ้างอิงว่ามีการโพสต์ ข้อความเอกสารฉบับนี้สองหน้า แล้วปรากฏในเวลาต่อมาลบใช่ไหม
ลบค่ะ
เพราะใช้คำว่าอะไรนะน้อง ที่บอกว่าลบเนี่ยเดี๋ยวขอดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง ที่เพจเขาโพสต์ โพสต์แล้วลบ นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในเอกสารซึ่งถึงขนาดนี้ ผมจะอนุมานด้วยความเคารพนะ ว่าถ้าไม่ใช่ ทางเพจนี้ต้องออกมาปฏิเสธสิ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถือตามนี้ในเบื้องต้นและสาระก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยก็ต้องไล่กันสักนิดหนึ่ง ขอพระอาจารย์พูดบ้างนะหนุ่มกรรชัยแห่งโหนกระแสวงเล็บหนึ่งหมายถึงฉบับแรก
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดกรณีดิไอคอน พระอาจารย์เป็นฝ่ายเงียบมาตลอดเพราะมีความเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ใจความจริงจะปกป้องตัวมันเองเนื่องเพราะข้อที่หนึ่ง
ทางบริษัทดิไอคอนได้แถลงการขออภัยต่อพระอาจารย์แล้วว่าพระอาจารย์ไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้นสาธารณชนอ่านแล้วก็เข้าใจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่จะต้องมานั่งตีความกันอีก
ข้อที่สอง
พระอาจารย์ก็แถลงการขออภัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไปแล้วซ้ำยังย้ำอีกว่าที่พูดในวันนั้นเป็นการพูดเชิงกระแทกแดกดันหรือแซะคนในดิไอคอนให้รู้จักอดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและรอให้เป็นแต่ถ้าไม่ยอมอดทนก็พูดแค่ว่าลูกเอ้ยถ้างั้นก็ดิไอคอนแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นการพูดกระเซ้าเย้าหยอกทั้งนั้น อารมณ์ก็ขำขำฮาฮาพูดจบแล้วก็ให้ศีลให้พรมีแค่นั้น
ส่วนที่สอนให้เก็บเงินเก็บทองก็เป็น case study ที่ยกมาจากเรื่องจริงก็คือมีสิทธิ์มาขอยืมเงิน
ก็คือมีลูกศิษย์ ซึ่งเป็นช่วงเวลายุคโควิด ตอนนั้นพระอาจารย์ยังไม่รู้จักดิไอคอนที่พูดว่าแต่ก็โฆษณาให้นะ ก็เป็นการพูดเชิงกระเซ้าเย้าหยอกให้คนฟังนับพันเขาชื่นใจเท่านั้น ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ทีมเสียหน่อย มันง่ายๆแค่นี้ หนุ่มดูคลิปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจ มันเข้าใจยากตรงไหน ใจคอจะเอาพระเข้าคุกให้ได้ว่างั้นเถอะ
ข้อที่3
ส่วนที่สอนให้รู้จักเก็บรู้จักออม รู้จักทำมาหากิน ก็พูดตามหลักคำสอนในพระไตรปิฎกเพียงแต่นำมาเล่าให้มันร่วมสมัยเท่านั้น ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาไปทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้กับดิไอคอนพูดยาว 1 ชั่วโมง 12 นาที เนื้อหาไม่ได้มีแค่ตัดมาสร้างความเข้าใจผิดเท่านั้น วงเล็บ และถ้าถือว่าพูดอย่างนั้นคือพระอาจารย์หลอกโยม ควรจะพูดใหม่ว่าพระอาจารย์ก็อยู่ที่วัดดีๆ นี่แหละ วันดีคืนดีพวกพี่แซมก็ยกกันไปนิมนต์พระอาจารย์มาเทศน์พูดกันแฟร์ๆไม่ใช่พระหลอกโยม แต่เป็นโยมไปหลอกพระออกมาจากวัด พระนี่แหละเป็นเหยื่อดิไอคอน พูดชัดๆ ก็ต้องพูดอย่างนี้
ข้อที่4
ส่วนการทำบุญที่บริษัทดิไอคอนก็ไม่ได้นิมนต์พระอาจารย์แค่รูปเดียว เขานิมนต์เป็นร้อยรูปต่อปี ตั้งแต่สมเด็จพระราชาคณะลงมาจนถึงพระเกจิต่างจังหวัด ใช่เจาะจงพระอาจารย์รูปเดียวเสียเมื่อไหร่
วงเล็บ
บางคนเอาไปพูดยังกับมีท่านวอรูปเดียวที่ได้รับนิมนต์ไปดูรูปในเพจดิไอคอนว่ามีพระกี่รูป เขาไม่ได้ลบทิ้ง หลักฐานยังอยู่ครบ จะได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเคารพความจริงตามที่มันเป็นจริง
ข้อที่5คือเรื่องตาลปัตร
ตาลปัตรที่พระอาจารย์ใช้พระทุกรูปที่เคยไปเทศก็ใช้ให้พรเหมือนกัน
และดิไอคอนไม่เคยทำถวายพระอาจารย์
แต่เป็นของที่มีอยู่แล้วในห้องประชุมของบริษัท พระรูปไหนมาก็ใช้ตาลปัตรของบริษัท อันนั้นอันนี้เป็นเรื่องทั่วไป บริษัทต่างๆที่เขาทำบุญเขาก็ทำตาลปัตรในนามของบริษัทตัวเองกันทั้งนั้น ธนาคารทุกแห่งก็ทำแต่นี่หนุ่มปล่อยให้แขกพูดชี้นำว่าเขาทำเพื่อพระอาจารย์คนเดียว วงเล็บประมาณว่าเพราะเป็นพรีเซนเตอร์ไง แล้วที่หลวงพ่ออลงกตท่านถืออยู่ในมือ ท่านต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยไหม
ข้อที่6
บริษัทดิไอคอนเคยถวายทุนการศึกษาให้มูลนิธิไร่เชิญตะวัน ในวันแห่งการให้ประจำปีจริง วงเล็บ 1 ล้านบาท
อันนี้คือเงิน1 ล้าน
และถวายเสร็จแล้วก็แจกกันในวันนั้นเลย มีคนเป็นพยานหลายพันคน ไม่มีคำว่าเข้าพกเข้าห่อพระอาจารย์แม้แต่บาทเดียว
แล้วก็วงเล็บว่า
หนุ่มอยากตรวจสอบให้ทำได้ทันทีไม่ต้องรอพรุ่งนี้ และในวันเดียวกันนั้น คุณบ๊วยเชษฐวุฒิก็ถวายทุนด้วย 600,000 บาท มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไปร่วมถวายทุนแจกถุงยังชีพทุกปี ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ถ้าทุกคนที่ไปทำบุญคือไปติดสินบนพระ ต่อไปทุกวัดก็ไม่ต้องรับเงินทำบุญจากบริษัทใดๆอีกแล้ว รัฐบาลก็ควรเลิกถวายนิตยภัตรพระทั้งประเทศไปเลย
แล้วก็เขียนอันนี้ข้อความตรงถึงคุณหนุ่มกรรชัยเลยว่า
หนุ่มข้อ 6 กับข้อ 7 น่ะ มันเลยการวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะ แต่มันคือการใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆก่อนจะสัมภาษณ์หนุ่มควรจะทำการบ้านให้มากกว่านี้นะ แบบนี้พระอาจารย์เสียหายมากลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เขารักความเป็นธรรมเขาดูแล้วเขาก็ทนไม่ได้หรอกที่หนุ่มเอียงกระเทเร่ได้ขนาดนี้
และประโยคต่อมา
หนุ่มก็เคยบวชกับพระอาจารย์นะ10 กว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ยังเป็นอย่างนั้นมีชีวิตในที่แจ้งท่ามกลางสาธารณชนตลอดไม่ใช่เพิ่งมาโผล่มาเป็นคนดังปี2ปีนี้เมื่อไหร่พระอาจารย์ทำงานหนักขนาดไหนหนุ่มก็น่าจะรู้ดีนี่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการโดยไม่ยอมแสวงหาข้อเท็จจริงเอาเสียเลย ถ้าหนุ่มรักเมียรักลูกก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกันเขาเจ็บปวดเหมือนกัน
และประโยคต่อมาแรง
หลังๆหนุ่มใกล้จะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะ โหด เหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่เขาตกเป็นข่าวหนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรฆ่าต่อเนื่องไปแล้ว หลายคนเขาไม่ผิดหนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้วพอเขาออกจากคุกมาเงียบๆหนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหม
แล้วก็ชี้แจงเรื่อง กรณีอีกอย่าง
พระอาจารย์มีวัดที่พระอาจารย์สร้างเองอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว2วัดสร้างมาแล้วเกือบ10 ปีและพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ช่วงนี้มาประชุมเชิงวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเอาเรื่องน้ำท่วมแม่สายมานำเสนอที่มหาวิทยาลัยโยโกฮาม่ากับกองงานในพระองค์สมเด็จพระเทพวงเล็บหลักฐานอยู่ในเพจพระอาจารย์
ไม่ได้หนีมาแช่ออนเซ็นแต่อย่างใด
นี่ข้อมูลพื้นๆแบบนี้หนุ่มก็ไม่รู้แล้วที่เหลือหนุ่มจะพลาดอีกขนาดไหน หนุ่มไม่ได้สว่างไสวในทุกเรื่องนะ อย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังแล้วจะสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้โดยไม่แสวงข้อเท็จจริงแล้วปล่อยให้คนบริสุทธิ์ต้องถูกใส่ร้ายกลางรายการอย่างนี้หลายครั้งหลายหน ทิ้งท้ายนะคะท่านวบอกว่าขออภัยหนุ่มด้วยที่พูดยาวแต่เป็นการพูดคุยกันฉันครูกับศิษย์ก็แล้วกันหวังว่าหนุ่มคงไม่โกรธพระอาจารย์นะ
ท่านผู้ชม ผมพยายามดู คุณหนุ่มเขียนอะไรหรือยัง คุณหนุ่มกรรชัยเราเนี่ยยังใช่ไหม ก็ปรากฏว่าหลังจากประเด็นนี้เปิดเผยออกมา หลายคนก็เลยนึกย้อนกลับไปถึงว่าคุณหนุ่มกรรชัยเคยเข้าอุปสมบทโดยมีท่านว.วชิรเมธีในขณะนั้นเป็นพระอาจารย์ เมื่อ 5 กรกฎาคมปี 2550 ที่วัดไซไม้เหนือไซม้าเหนือกับท่านว.วชิรเมธีซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็เคยพูดว่า ได้มาบวชแบบเงียบๆกับท่านว.วชิรเมธีพระอาจารย์ที่นับถือ ครั้งนั้นเนี่ยกรรชัยได้ฉายาว่ากิตติเมธีแปลว่านักปราชญ์ผู้มีชื่อเสียง แล้วก็มีไล่เรียงรายละเอียดตอนนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ในเวลาต่อมานี่เป็นภาพที่ต้องขออนุญาตเถอะ เป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยปี50นะ
ค่ะ
2550ก็17ปี โดยที่ก็ปรากฏว่ายังไงต่อ มันมีเรื่องที่คุณหนุ่มพูดถึงกรณี เคยบวชเรียนกับท่านวอก่อนจะตัดสินใจหนีลงจากเขา
แล้วก็ไปสึกที่วัดดอกไม้ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะทนสภาพแวดล้อมบนเขาไม่ไหว
โดยคุณหนุ่มบอกว่ายังไงที่ตัวเองอยู่บนเขาไม่ได้หนีลงมาเนี่ย
แล้วก็ไปทำพิธีสึกที่วัดดอกไม้ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วจากนั้นก็ไปบวชที่วัดเบญจมบพิตรโดยมีท่านวอเป็นผู้บวชให้แล้วเข้าไปอยู่ที่ไร่เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีไร่ชมตะวันเป็นรุ่นแรกไปอยู่ที่นู่น ผมไม่สามารถอยู่ได้เพราะต้องการหนีตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวมันใหญ่ หนีมานอนอยู่ที่วัดสิงห์จากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็สึกเลย
และหนุ่มกรรชัยก็ทิ้งท้ายไว้นะ ด้วยเคารพท่านวอ
อย่าหาว่าไปพาดพิงท่านนะก็ถือว่าผมก็เคยบวชเรียนอยู่กับท่าน
อันนี้ผมก็จำไม่ได้จริงๆนะที่ต้องไปค้นมา แล้วก็เดี๋ยวต้องไปค้นดู ไปบวชจริงๆตอนนั้นใช่ไหมแล้วไปอยู่บนเขาใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มีไร่ชมตะวันค่ะ เป็นรุ่นแรกเลยแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องลงจากเขาเพราะหนีตุ๊กแกตัวใหญ่มาก